สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง The Penguin World นะครับ วันนี้ก็จะมาสุ่มด้วยเหรียญสามหมื่นครับที่จริงเคยทำแล้วแหละแต่คลิปนั้นไม่ได้ลง คืออัดไปแต่ไม่ คืออัดไปแต่ไม่ลงอ่ะไม่รู้ทำไม ซึ่งตอนนั้นที่ผมอาไปไม่ได้ mythic สักตัว แต่ได้ godly มาแทนครับ อ่าซึ่งวันนี้จะมารอบสองนะครับ เพราะว่าตอนนี้อัปเกรดได้คาเมราเข้าตู้พอดี มา มาบูโชคไปแล้ว ปึ๊บ อืมเอาให้มันขายพวกนี้ epic ให้มันขายไปก็ได้ ผมแจกแต่ legend พอ อ่ารอบแรก อยากจะสุ่มไปให้เหลือสัก อ่า หมื่นห้าให้เดี๋ยวผมจะลองอะไรนะ จะรอลองดูว่าตู้ต่อไปเป็นตัวอะไร ปึ๊บ เอ้ย มาแล้ว โอเค อันนี้มีหนึ่งตัวนะทุกคน เดี๋ยวนะ นี่เลย ใครอยากได้ เดี๋ยว พิมพ์ชื่อมาไม่ก็รอไลฟ์สดได้เลยทุกคน เนี่ย ผมเตรียมตัว เตรียมพวกตัวละครที่ผมจะแจกไปแล้ว มีด้านทีวีด้าน speaker เมกเลเซอร์ เนี่ย พวกนี้แหละ ไอ epic ก็ด้วยเหมือนกัน ผมแจกหมดอะ พวก rare นี่ผมไม่แจกเพราะตัวไม่ค่อยดีหรือ หรืออาจจะแจกก็ได้ โอเค อ่ะ มาโอเค อึ๊บอืม ผมคิดว่าเดี๋ยวผมรอตู้ใหม่ดีกว่า จะจะให้ตัวไม่ซ้ำกัน จะได้มีตัวไปแจกเยอะ อ่า ถ้าเกิดว่าแบบยังไงนะ อืม ไม่รู้ ที่รู้ ตอนนี้รอตู้มันเปลี่ยนนะ เดี๋ยวผมจะสุ่มอีกหมื่นสามที่น้อยนิดเหลือเกิน ใช่ เฮ้ยเดี๋ยวสุ่มสุ่มเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่สุ่ม กดรับ โอเค โอเค ตอนนี้เหลือหมื่นสามแล้ว ตอนฟาร์มฟาร์มเป็นชั่วโมง แต่ตอนสุ่มเนี่ยสุ่มแบบ ไม่ถึงห้าไม่ถึงห้านาที <laughs> ผมฟาร์มนานมาก เมื่อคืนอ่ะ อืม เดี๋ยวผมว่าก็น่าจะต้องฟาร์มอีกแหละ ขอให้เป็น อัปเกรดไอเข้าไปแล้วเข้าตู้อีกรอบนึงไว้ก็ เอาตัวอะไรก็ได้อ่ะ เพราะ เพราะว่าผมไม่รู้ว่าคนดูจะชอบตัวไหน อืม เดลิเจนขอไม่เอาแค่ speaker ละ เพราะมันเยอะเต็มเป่าละมันแจกอยากแจกตัวใหม่บ้าง เช่นแบบ นี่นี่เพื่อได้ตัวนี้มาก็แจกนี่ก็ดีนะ อ่าได้ก่อนดีเยอะละ เตรียมรอดูตู้มันเปลี่ยนนะทุกคน มา ขอดีดี เอื้อ โอ้โห ไม่ดี ไม่ดีเลย อ่ะ ทุกคน ไม่เป็นไร แล้วแต่ทุกคนนะ มา เดี๋ยวผมจะสุ่มเอาแจก โอ้โห ได้ เออได้เออได้ นี่หน่อย โอเค ปึ๊บ โอเคมา อ่า ได้ทีมาแล้ว อุ้ย เฮ้ย โอเค มีตัวแจกมาละ mythic สักตัวได้ไหมล่ะ ได้ดูคนได้เลยอีกตัว ไม่ได้เลยตัวโอเค โอ้ย อีกแล้ว เออ โอเค ได้ตัวแจกไป อืม ได้ mythic มาแจกสามตัวนะ มีอัปเกรดนะคาเมล่าซีแทนซีนีมาแล้วก็แทนซีนีมา ใช่ แล้วก็แทนทีวีแมนด้วย โอเค จบละ ปัง โอเค เอาสุ่มอีกรอบ ปึ้ง เออ เงินหมดตูด โอเคทุกคน อ่า นี่ สิ่งที่ผมได้มาก็มีงานซีนีมา งานซีนีมาอัปเกรดนะคาเมล่านะ ใช่ ก็ดีอยู่แล้วเดี๋ยวผมจะเอาไปแจกนะครับทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวรอผมไลฟ์สดได้ โอเคจากนี้ก็อ่า ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ผมด้วยครับ ไปฟาร์มต่อละ เงินหายหมดตัวเลย
Bruh.